นักแสดงหนุ่มมายภาคภูมิก็เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ถูกปล่อยข่าว fake news ในโลกโซเชียล และยังถูกปล่อยข้อมูลเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งแฟนคลับที่น่ารักและแสนดีของมายก็ช่วยกันปกป้องศิลปิน ด้วยการกด report และส่งข้อมูลต่างๆให้ทางค่าย จนกระทั่งล่าสุดต้นสังกัด Be On Cloud ขอลุกมาปกป้องศิลปินในสังกัด ด้วยการออกประกาศว่า ประกาศเรื่องการลุกล้ำชีวิตส่วนตัวของนักแสดง และการให้ข้อมูลที่บิดเบือน สร้างความเสื่อมเสียบนสื่อสังคมออนไลน์ จนเกิดความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน จากกรณีที่มีผู้โพสต์รูปภาพและคลิปวิดีโอ ในสื่อสังคมออนไลน์ของไทย และต่างประเทศของมายภาคภูมิร่มไทรทอง นักแสดงภายใต้การดูแลของบริษัท Be On Cloud จำกัด ในช่วงที่ผ่านมานั้น จากการที่ได้มีการสอบถามข้อมูลจากทุกฝ่าย ทางบริษัทขอยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวนั้น ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดจากการที่นักแสดงได้ไปทานอาหารร่วมกับกลุ่มเพื่อนของตนตามปกติ และได้มีผู้ใช้บริการจากโต๊ะใกล้เคียง เข้ามาขอถ่ายรูปด้วย ซึ่งทางนักแสดงนั้นได้มีการปฏิเสธอย่างสุภาพ เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาส่วนตัว แต่หลังจากนั้นเพียงเวลาไม่นานพบว่ามีรูปภาพและคลิปวิดีโอ ในมุมของการแอบถ่ายถูกอัปโหลดลงบนสื่อสังคมออนไลน์ ในหลากหลายช่องทาง พร้อมกับข้อมูลที่บิดเบือนความจริงในทุกด้าน ทางบริษัทขอแจ้งให้ทราบว่า ในขณะนี้ทางเราได้มีการประสานไปฝ่ายกฎหมาย รวมไปถึง partner ด้านสื่อสังคมออนไลน์ของเรา ในทุกช่องทาง ทั้งในไทยและต่างประเทศเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดทุกทาง และเพื่อให้ผู้ที่สร้างกระแสข่าวเหล่านี้ ได้ตระหนักถึงความผิดและผลเสียของการละเมิดส่วนบุคคลของผู้อื่น ทั้งที่ได้มีการร้องขออย่างสุภาพแล้ว หากมีความคืบหน้าในกรณีนี้เพิ่มเติม ทางบริษัทจะมีการแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่ได้ส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินคดีให้ทางเราได้ทราบ เราไม่ได้นิ่งนอนใจ และจะพยายามปรับปรุง พัฒนาในเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ต่างๆ ของนักแสดงของเรา ทุกคนทุกด้านในอนาคตอย่างแน่นอน ลงชื่อบริษัท Be On Cloud จำกัด ในวันที่ 20 ตุลาคม 2566 ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ